วันที่นักข่าวมาสัมภาษณ์หลังเวทีน่ะ ว่าอายุนักข่าวขึ้นมาหลายแท้สัมภาษณ์เรื่องอันต้องบีบีต้องยังยังไม่ไปดูเลยว่าเขาคอมเมนต์เขาด่าไหมมีคนด่าใครบ่มีคนด่าใครไหมไม่เหลือ ด่าทำไมอ่ะด่าทำไมด่าก็ให้เขาด่าไปเถอะคนเรามีสิทธิ์คิดสิทธิ์พูดไม่ถูกใจคนที่ด่าไม่ใช่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จำไว้แค่นั้นแหละคนที่ด่าเราไม่ใช่ เอฟ ซี เราเขาไม่ชอบเราอยู่แล้วพอมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ด่าอยู่แล้วพอดี เอฟ ซี ผมอ่ะที่ติดตามผมมาผมทำโซเชียลมาสิบกว่าปีแล้วพี่ผมไม่มี เอฟ ซี ของตัวเองหรอผมทำค่ายเพลงก็มีงานทั้งปีอ่ะพี่ on tour ทั้งประเทศอ่ะพี่ผม คือมันไม่ใช่ เอฟ ซี เราอ่ะมันเป็น เอฟ ซี อะไรก็ไม่รู้บางอย่างใช่ไหมล่ะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นคือไม่ไม่ใช่ เอฟ ซี เรา เอฟ ซี ผมคือตรงนี้คนที่เป็น เอฟ ซี เราเขาจะบอกว่าอ๋อให้กำลังใจน้องทั้งสองนะคะให้กำลังใจน้องบิ๊กนะคะจะเป็นยังไงก็รักน้องบิ๊กนะคะเพราะติดตามน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แดนประแดกใช่ไหมล่ะคนมันคนมันไม่ชอบเรามันก็ด่าอยู่แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วชอบเป็นคนกล่าวถึงเอ่ยถึงอยู่แล้วต่อให้ดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรสินะเขาด่าว่าอะไรล่ะจะได้จะได้เมาส์ถูกเรื่อง เอฟ ซี ใหม่ที่ตามมาเพราะจิ้นด่าเขาเราพูดเขาก็ด่าเราไม่พูดเขาก็ด่าแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เศร้าด่าคือเก่ามันเป็นจังหวะช่วงซื่อๆเป็นจังหวะช่วงเฉยๆปล่อยเขาไป เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ เขาโฟกัสแต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ เขาอยากให้อยู่โสดๆโดดเดียวเดียวได้ มวนมวนจอยจอยอะไรเงี้ย ใช่ไหมล่ะอืม ก็เยอะ ผมไม่ได้มีบ้านมีรถเพราะผมเป็นคู่จิ้นคนอะไรผมมีบ้านรถเพราะผมทำงานด้วยตัวผมเองดิ <laughs> ใช่ไหมล่ะ อันไหนที่จิ้นมันก็ยินดีแล้วดีใจมันเป็นโอกาสดีๆเป็นเขาเรียกเป็นโมเมนต์ดีๆ เป็นช่วงเวลาดีๆจิ้นบ่จิ้นเขาก็ต้องทำมาหากินคือเก่า อืม พอแต่บ่แต่กี่บ่มีจิ้นก็ทำมาหากินอยู่จังซี่ว่าโดดแล้วจ้า กลุ่มปิดคนเข้าน้อยเข้ามาก กะเว้าในกลุ่ม ในกลุ่มในอันนั้นล่ะ อุ๊ยเขาเครียดให้บอสบิ๊ก กลุ่มปิดฉันขายได้มีลูกกี่หมื่นใบมาตั้งแต่สมัยฉันอยู่คนเดียวฉันก็ขายได้อย่างนี้จ้า เข้าใจบอ ต้องเข้าใจไหมนะพี่นะ ไทย เอฟ ซี ใหม่ก็จะมองว่าแบบ ยอดไลค์บอสน้อยลงไม่น้อยนะ <laughs> ไม่น้อยเรตติ้งดีตลอด คือเรตติ้งมันอยู่กับผมเองผมเป็นคนสร้างเองกับมือทุกอย่างเรตติ้งตัวเองเนี่ยหมายถึงหมายถึงหมายถึงเรตติ้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ผมอยู่กับตัวเองอยู่แล้ว ผมไม่จำเป็นอะไรอยู่แล้วแบบนั้นเนาะวะ ตอนบีบีก็มีก็มีคนเกลียดคนอย่างแน่ล่ะก็มีคนโกรธคนคนไม่โกรธก็มีคน ที่โกรธให้หยัง support ผลงานเหมือนกันทั้งสองตัว เรา เรา ทุกข์อยู่ที่ตัวเราสุขอยู่ที่ตัวเรา แต่เนี่ย เห็นอยู่ว่าแบบ คนเข้ากลุ่มปิดน้อยนั่นสิ มันก็เท่านี้แหละมันจะเยอะไปไหน อืม ไม่น้อยนะผมว่าไม่น้อย เพราะในเมืองไทยตอนเนี้ยไปได้ดูว่ากลุ่มปิดใครทำได้บ้างทุกวันนี้ เป็นไปไล่ดูเอาว่ามีใครทำ
โอ้ยกินข้าวไม่หมดเลยอ่ะ
กินบะหมี่อีหลี
บอ
มันฮีฮีฮ่าฮ่ามันนั่นไงมันบ้านย่อยอยู่อันนั้น
บอกินโปรตีนไปไง
ใช่นี่ไงกินไปมันก็เลยตันจุรู
ไม่แล้วโปรตีนสีฟ้าพีชด้วยไง
ใช่โปรตีนพี่เล็ก
อย่าลืมเอาอันน้องตัดไปด้วยนะ
ด้อมบีบีไม่หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าด้อมบีบีไม่ดีนะดีแต่ว่าหมายว่ามีบางคน ที่มันแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยเพราะว่า
บางคนเข้าใจผิด
ยอดกลุ่มปิดมันน้อยมันมีมีผลต่อนึงคือกลุ่มปิดมาจาก เอฟ ซี ผู้ยันฟินแลนด์นะ กลุ่มปิดโตเกียวนี่ เอฟ ซี เพื่อนไปเรียนนะ แสนล้านเปอร์เซ็นต์นะ
จะมีใครกินไหม ทีมรถตู้หันษาจะมีใครกินไหมต้มจูสเนี่ย
อืมไม่มีหรอกทีมรส
เฮราคาเลยนะ
ใช่ ต้องต้องห้ามหลงประเด็นนะ คือกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกมันมีมาปีกว่าแล้ว เงินเข้าเป็นร้อยกว่าล้านแล้วพี่ <laughs> สำหรับแค่กลุ่มปิดอันเดียวนะมันไม่เกี่ยวอะไรกับใครอยู่แล้ว เพราะเราเราห้ามหลงประเด็น อันไหนดีเราก็ว่าดี พูดถึงว่าหรอวะ กลุ่มปิดผมไม่ไล่ขายใครจะซื้อ มีใครไล่ขายอยู่บอกทุกวันนี้ไม่มี มีผมไล่ขายเอง พี่โอพี่พี่ลีโออยู่ไหนพี่ลีโอ วันนี้พี่ลีโอจะไปออกงานที่ สระบุรีเอ็นนนทบุรีแล้วก็ อีสานลำเพลิน เตรียมไปให้กำลังใจพี่ลีโอนะหนูนะ บอสตัวของบอพอแล้วพี่น้อง ไงอยู่เสียมันไงมือเนี่ย ครีมไซส์ดีมาก ดูเด็กลงทุกวันเลย พี่น้องบ่ต้องมีความหวังอหย่างดอกพี่ต้องบ่ต้องพี่ต้องบ่ต้องมาอันนี้ดอก อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนี้ ติดตามข่อยนี่ใส่ใจข่อยนี่มองข่อยว่าสิได้กินได้อยู่ ซื้อของซอยข่อยนี่เป็นอย่างกันฮักข่อยนั่น ซื้อข่อยเอข่อยเขาผู้เดียวก็ได้คันบ่อยากอหย่างก็เอข่อยมาเขามีการอยู่ซ้ำนี้เรามีกันเท่านี้ ใช่ไหมล่ะ เราเติบโตมาก็มีกันแค่นี้ เอฟ ซี เราก็ support แค่นี้ กลุ่มปิดเราทำลงละครมาจนว่าหลุย จนว่า จน กลุ่มปิดทำลงละครมาจนว่าช่ำชอง ถูกไหมล่ะ ได้ครีมแล้วนะคะ อะไรเนี่ยใช้ดีไหมพี่ รักบอสบิ๊กโฟกัสบอสบิ๊ก อย่าไปมีอะไรที่มันเกิดหวังถ้ารักว่าบิ๊กหวังว่าบอสบิ๊กจะมีความสุขในแต่ละวัน หวังว่าบอสบิ๊กจะมีคนสนับสนุนในแต่ละวันวงดนตรีโตเกียวมิวสิก ซื้อเข้ามากลุ่มปิด อืมซื้อเข้ามากลุ่มปิด เอ่อยังล่ะ สินค้าซื้อเข้ามา เดี๋ยวผมจะ มาขายกาแฟแบบราคาแบบ กระหน่ำ วันที่สิบห้าเด้อ สิบห้ารอติดตามวันที่สิบห้ารอติดตามว่าผมไปทำอะไรนะครับ บ้านหลังนี้น่าจะอยู่ไม่ ไม่อีกไม่กี่เดือนก็จะย้ายออกแล้ว ประมาณสี่ไม่เกิน เมษา ไม่เกินเมษาน่าจะย้ายออก เดือนเมษาย้ายออก ไปอยู่หลังใหม่ หลังนี้เช่านะครับ เช่าไว้ให้ทีมงานพักต่อ เออ หลังใหม่ก็มีแผนทำให้ที่ หลังใหม่ก็ <coughs> มีแผน มีแผน ทำห้องพักให้ทีมงานอยู่ข้างหน้าบ้านนะครับ อืม มี plan อยู่แล้ว มี plan อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเช่ามันก็เดือนละเป็นหมื่นกว่าเนี่ย ก็ ไร้ประโยชน์เราเอาหมื่นกว่าทำอย่างอื่นดีกว่า บ้านหลังใหม่บิวอินยังเนี่ย เขาส่งมาให้ดูแล้ว ผู้ใหญ่ใจดีบิวให้ฟรี ไหนหน้านี่ไง ผู้ใหญ่ใจดีบิวทำให้บิวให้ฟรี นี่ไง หลังใหม่กรุงเทพ มูลค่าวันสามล้านกว่าบาทเขาบิวให้ฟรีเลย <coughs> เนี่ย บิวให้ฟรีก็ ถือว่าเป็นพระคุณอันสูงสุด บ้านไม่ได้เสียเงินค่าบิว มีผู้ใหญ่ใจดี ตกแต่งให้ฟรีทั้งหลัง วาสนาพี่น้องเอ้ย วาสนาเพื่อนเอ็นดู อืม วาสนาเพื่อนเอ็นดูเอ็นอย่างเนาะ ชั้นล่างก็จะเป็นแบบนี้ ชั้นล่าง ชั้นล่างห้องโครงห้องครัว ห้องข้างล่างก็จะบิวให้อย่างนี้ มันถือว่าเยอะอยู่นะ ราคา ค่าบิวน่ะมันแพงมากแต่ว่า เพื่อนฮักเพื่อนรักเราแล้วเพื่อนก็เมตตาเราเพื่อนก็อยากทำให้เราอย่างเงี้ย อืม แล้วเราก็รับเลยเพราะเราก็ <laughs> เราก็ได้ save ตังค์เรา เราไปทำ ต่อเติมหน้าบ้านอีก เราต้องเราต้องแบบว่า เอาเงินตัวเนี้ยจากสามล้านเราจะทำ built-in เนี่ยเราก็ไปทำเป็นที่อยู่ข้างหน้าให้เอาไว้แดนเซอร์นอน ขอดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังเป็นอย่างนี้ ย้ายจากออกจากรังสิตเหรอคะ หยอกอยากให้ทำครีมไซส์ใหญ่ บางบัวทองบ่จ้าคืนนี้แมนจ้า น้องบิ๊กโฟกัสน้องบิ๊กคนเดียวมาเก้าปีแล้วใช่
อ๋อพี่มาตรงแปดสิบเก้าทับสิบสี่ได้ไหม
แต่ในระหว่างนั้นน่ะ มันอาจจะมี moment ดีๆมันมันดีอยู่แล้วแหละ แต่สุดท้ายทุกคนต้องใช้ชีวิตในเส้นทางของตัวเองอยู่แล้ว ล้างมือพี่น้อง จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ไหนจ้ะ ยาดมรุ่นใหม่ รอติดตามนะครับ ใหม่ทุกอย่าง แพ็กเกจจิ้งใหม่ อาจจะรวมไปถึงชื่อใหม่ด้วยนะครับเพราะเราปีใหม่แล้ว ตอนนี้กำลังออกแบบอยู่ออกแบบยาดมอยู่ นะครับ ชู บอสย้ายออกจากบ้านหลังนี้บ้านใหม่จะ built-in ทันไหมคะทันติด built-in เดือนเดียวเดือนกว่าๆบ้านเราหลังเล็ก บ้านเราหลังเล็กทุกคน ไม่ได้บิวนานขนาดนั้น ผมทรงนี้ทรงผมนี้
ผมสงเอาไปสิ
ผมทรงนี้ ที่ริวเช็ดโต๊ะ เชอร์สโตร์ นี่คือน้องโตเกียวในอนาคต เหมือนปะ ตัวนี้มันจะชี้ขึ้นนิดนึงเพราะมันมันเป่าถ้าอันนี้เป่าขึ้นมันก็จะชี้เหมือนกันเห็นไหม ถ้าอันนี้เป่าขึ้นมันก็จะชี้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเพราะว่ามันมันเป็นเป่าแต่ถ้าเกิดไม่เป่าก็จะเล็กๆแบบนี้ เพียงกันไหมมันเพียงกันไหม จะจะยอมมันจะยอมมันสูงแบบแม่มันเพิ่นตัดผมเพียงกับบ่จะว่าข้างหลังมึงไงเนี่ยหรือเป็นน้ำเป็นน้ำเป็นฟู่ซื้อหรือว่า อันนี้มันบ่ฟู่เพียงไหม
เพียงอยู่
เพียงอยู่นะ เท่ากันอยู่นะ
เพียง ด้านหนึ่งมันดีสเฉยๆด้านหนึ่งมันดีสเราเสร็จสระบุรีเราไปนอนอุทัยหรือว่าเราจะกลับมานอนรังสิต
เพราะใช่ ใช้ห้าชั่วโมงใช่ไหม
ไม่ใช่อุทัยห่างจาก
วง วงใหญ่
วงเออใช่ค่ะแต่ก็ไป
จากนี้ไปอุทัยกี่โมง
จากรังสิตไปอุทัยสองร้อยยี่สิบแปดกิโลจากอุทัยไปเอ้ยจากสระบุรีไปอุทัยก็ประมาณเท่ากันแต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับมานี่ก็จะบวกเพิ่มอีกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ
ไปพุ่นรถสัก
เนาะ
ไปหาของกินเมืองของดีเมืองอุทัยของของดีเมืองอุทัย
โอเค นี่ไงน้องเขียวมาแล้ว
เหนื่อยแทนบิ๊ก
โอเค
ไหนจะจัดการหน้าที่การงานตัวเองยังต้องมีดูแลความรู้สึกของ เอฟ ซี อีกดูแลทุกคนล่ะพี่น้องดูแลทุกคน
โอนตังค่าชุดเพิ่มนะคะ
มี มีโอกาสก็ดูแลเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทขอเช็คคือว่าอะไร
วันนี้เรามีชุดใหม่ในคอนเสิร์ตนะครับชุดใหม่ในคอนเสิร์ตรอมาแกะดูกันว่าชุดนี้เป็นยังไงวันนี้ชารามชุดใหม่คืนนี้อะไรของบอสบิ๊กอันนั้นคือตราอะไรนะ
ตราสัมปติตราไฮสคูล
อ๋อแต่ไม่ใช่ของโรงเรียนไหนใช่ไหมใช่ไหม
ว้าวตัดสมอเลยนะจ๊ะชุดนักเรียน
ไม่ที่มันอยู่เอิบนะคืออะไร
ตาอันนั้นอันนี้ว่าได้นี่
แต่ประเด็นทางการโอเคบอ
ใช่ใช่ตาน่ารัก
ชุดขึ้นคอร์เสิร์ต
เป็นตาโตเกียวคอนแวนต์
อันนี้ของฉันเหรอสีนี้อันเดียว
ใช่ลองบอก
จะลองอยู่
ต้องริสนะ
แต่น่าจะได้อยู่ต้องรีสอ่ะถือไว้หน่อยชิว
รีดนี่คือรีดทั้งหมดบอกอ๋อคิดว่า
เอ๊ะ มันเยอะอยู่เลยเหมือนรีเหมือนนะ
ต้องให้เขาเป็นริสเอา
มันจะไม่ทันนะสิกว่าเราจะไปถึงเขาอะ
ใช่
Oh my god
อย่างน้อยก็ต้องเสื้อ
เออเสื้อก็ต้องรีดไฟกันละ
อืมแต่กระโปรงอะยัง
โอเคแล้วเรามีตอนที่สองงานอยู่
มันมีเตารีดแต่แต่ฉันจะใช้เตารีดอันจริงบอสลองไหมสุก
อ่ะแม่
มันเป็น
หน่อยไหม
ชอบฉันได้
เอาน่ารั
ฉันกาเอาด้วยนี่
ก
แม่นอ่านว่าอะไรนะแฟชั่นอ๋อเป็นแฟชั่นแล้วก็จะมีอะไรนะเนคไทบอกเอิญ
ใช่แล้ว
แบบนี้
อ่า
ทารามอย่างนี้ ทาแรมแบบนี้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ชุบ
น่ารักมาก
<laughs> คืนนี้รอดูนะครับ แดนเซอร์แต่งอย่างนี้หมดเลยนะ แดนเซอร์หญิงแดนเซอร์ชายแต่งอย่างนี้หมดเลยนะคืนนี้
ใช่
เพราะสั่งมาเท่าไหร่กี่บาททั้งหมดนี้
ศิลปินด้วย สองหมื่นกว่า
สองหมื่นศิลปินสิ นี่นะโอเคเอาแม่มารีด
มา ต้องเตรียมเตารีดแต่แต่งหน้าก่อนไหมจ๊ะ
จะนั่งก่อนค่อยรีด
โอเค
หนึ่งสองแปดสองแปด
อุ้ยว่าจะบอกนะที่ซื้อเตารีดอยู่อันนั้นมาได้ไหม เอ้ยไม่ใช่เตารีดไอ ราวตากผ้าเมื่อเช้า
หน้าผากขึ้นไงเถอะมีโอกาสของร้านบ่ทุกเกี่ยว
บเกียวปกปกติ
กับกับเป็นน้ำน้ำบาลานนะ แต่เราตะกูดให้ไม่คนบาลานดิ
เป็นพระคติ
โอนยอดที่เหลือหน่อยเด้อ
มา ปวดเงินแป๊บหนึ่งพี่น้องค่าชุด
เดี๋ยวก่อนสิว่าเขา
อันนี้ไปใช่ไหมเป็นนางจารุณีใช่ไหม
เจ้า
เจ้า
แปดศูนย์ หนึ่ง
ต้องส่งเอวส่งอกส่งส่วนสูงให้นะ ร้านนี้จะแบบป๊าดเป๊ะแห้งตัดใหม่
ไม่แล้วพี่คือคนมาส่งรถคนมาส่งของรถล้มพอนะ กูร้อนแล้วตัวกูบน้องเคยสั่งของแล้วเขาต้มให้พี่น้อง
ตอนตอนแรกนะ ใช่คือเราอันนี้ยอดเยอะมากแล้วเราใช้เร่งด่วนก็เลยกลัวว่าแบบหาเขาว่ามาส่งเองจากไหนเนาะก็เลย เราโอนมาจำเลยยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย อีหลีบอหนีสินะแม่
ตรายาน
บอกว่าจะส่งสี่โมงสี่โมงน่าจะมาถึงเราประมาณห้าโมงเย็นไปนี้บอกว่า
กู
น่าจะถึงทุ่มครึ่งนะคะรถลมก็จะไปเปลี่ยน
โอ
เปลี่ยน้ฝ่ายกันเอ๊ะจะยังไงนะเสื้อไผ่บนน้อบอกว่าจังไหนดีนะ
ย
ก็เขียนชื่อมาให้เลยแต่ละคนชื่อแบบอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้น
สีผมสีอะไร
แต่อยู่บ้านนู้นมีเตารีด
แม่เอาเลย
เตารีดจริง
แม่เคย โอเพนเลยท่านจะไลฟ์ไปด้วย
ๆเอวสามสิบ
สีท้ายไปได้บ้าง สมมันจะกดออกยาก
เราต้องนั่งด้านหนุนจ้า
แคปได้ไหม
ได้ ชุบออกมันมันมันไหวแคบมัน รออยู่เกาหลีนะบอสได้ครับ
เลิศ
ซื้อบัตรยัง เกาหลี
พาไปกินต๊อกโป๊กกี้หน่อยนะคะ
แดนชาย เสือแหลมประพาน โอ้ยอะไรนี่
ก็แอบเก๋
งง
แต่อันอันแรกไม่ได้เนาะ
อันแรกบ่ได้
อันสองก็
อันแรกอะถ้าเป็นกางเกงสีอื่นอาจจะได้
จากฉลับ
อันนี้คือ
บ่ได้อันแรกบ่ได้
อันสุดท้ายคือสูตรอ๋อ
อันสุดท้ายก็ได้ อันที่สองก็ได้แล้วแต่เอาเนี่ย
เขาบ่นั่งบ่ได้ออกมากันเนาะ
อืม
ไม่นางนางไปเตรียมมาแล้วได้แค่นี้
ก็เป็นก็เขาบอกว่าเขาจะลองเตรียมแล้วก็โอเคก็ลองเตรียมดู
ใช่
ช่วงอัน ช่วงนั้นไงสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอะที่มันเป็นสองชั่วโมงหมดเลยอะ
เขาไปคนหาอันเก่ามามาใส่
ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนด้วยพี่น้อง ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับอู้ไลฟ์มาตั้งแต่ นู่นละสองชั่วโมงแล้ว กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด เพื่อแบบว่าอะไรแบบตรงหน้าช่องให้มันแบบแจ้งเตือนเพราะตอนนี้มันมันมันเปลี่ยนระบบใหม่
กระดิ่ง
เอฟ ซี ถามหาสินค้า อยากลอยเฮาอยู่ที่เนี่ยเนาะ จะซื้ออะไรอีกซื้อครีมบอก ครีมหน้าใสเอามาใครอยากหน้าใสยกมือขึ้น ใครอยากหน้าใสยกมือขึ้นเร็วๆก่อนที่จะ เติมแล้ว มันไม่แจ้งเตือนเลยบอสเออมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ อย่าลงค่ะอยากได้